สวัสดีครับ ก็ยังอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ แต่วันนี้ ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงของเบียร์แคลิฟอร์เนียเท่าไหร่เป็นเบียร์เบลเยียนที่หา ยังไม่ได้ในเมืองไทยนะครับ มีถังแช่มาด้วย ดูดี มีจุก cork นะครับ แต่เป็นเบียร์ที่เราเคยเจอกันไปแล้วครับ ก็คือ Rodenbach แต่อันนี้เป็น Rodenbach ไม่ใช่ธรรมดาที่เหมือนกับที่ขายที่เมืองไทยนะครับ เป็น Rodenbach Grand Cru นะครับ ก็เป็น รุ่นที่สูงกว่าของเขาอะนะครับ ราคาต้องบอกว่าคุ้มค่ามากครับ ขวดขนาดนี้ราคาขายเท่ากับ Rodenbach คลาสสิกธรรมดา ที่เมืองไทยที่ขายขวดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้น มีโอกาสก็ซื้อกินกันไปครับ เมืองไทย อยู่เมืองไทยต้องทำใจ เงินเดือนก็น้อย แถมเบียร์ก็แพงอีก นะครับ ก็ พูดถึง Rodenbach กันซะหน่อย เป็นเบียร์ยังไงนะครับ ก็เคยคุยไปแล้วว่ามันเป็นเบียร์ประเภท Flander Red ก็คือ ใช้แลคโตบาซิลัสในการหมักนะครับ ก็จะค่อนข้างมีรสเปรี้ยวแบบผลไม้ผลไม้นะครับ แล้วเขาก็ใส่เชอร์รี่ลงไป มันก็จะออกเป็นผลไม้ผลไม้ครับ อันนี้เนื่องจากเป็น Grand Cru ก็เก็บไว้นานกว่า ferment ในถังโอ๊กด้วย นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ อยู่ไหนเอ่ย 6%นะครับ มาในจุกที่เรียกว่า อยู่ในนี้นี่ไม่รู้เลยว่ามันอะไรนะครับ นึกว่าเป็นแชมเปญนะครับ ก็ อันนี้แช่ในถังไว้ เดี๋ยวลองมาเปิดกันดูนะครับ ก็เคยเปิดกันไปแล้วนะครับ ว่าเปิดกันยังไง นะครับ ก็คลายเกลียวล็อก แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็ บิด อันนี้บิดออกง่าย นะครับ ก็ลองเทกันดูนะครับ สีก็ ต้องเป็นสี แปลกๆนิดนึงนะครับ คือฟองจะไม่มีนะครับ คือเบียร์ประเภทนี้ฟองจะไม่มีอยู่แล้ว นะครับ สีจะออกเป็นแดงๆน้ำตาลเค็มๆนะครับ กลิ่นก็ กลิ่นเหมือนเหล้าผลไม้นะครับ ค่อนข้างมีกลิ่นแบบ ผลไม้แบบพวกเชอร์รี่แค่เชอร์รี่ที่เอาไว้ใส่ในไอติมอะไรเงี้ยนะครับ มาราชิโนเชอร์รี่ แล้วก็ มันจะเชอร์รี่มันจะสุกๆหน่อยนะครับ แล้วก็กลิ่น พวกมีกลิ่นยีสต์นิดนึง นะครับ ที่เหลือก็ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเหมือนเชอร์รี่นำนะครับ เป็นเบียร์ที่รสชาติแปลกครับ คือ เหมือน ไวน์ มากๆนะครับ เป็นเหมือนไวน์ แดง รสชาติออกเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มันมี acidity ที่สูงนะครับ คือเปรี้ยว แล้วก็ มีกลิ่นแบบโอ๊กหน่อยๆนะครับ คล้ายๆไวน์แดงที่เอาไว้จิบๆแล้วก็แต่มี carbonation สูงนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกกินได้ง่ายนะครับ ไม่ควรจะมาใส่แก้วอย่างนี้นะครับ อันนี้ผิด แต่ ไม่มี คืออยู่ในโรงแรมไม่มีแก้วแบบอื่น ไม่ควรจะมาใส่แก้วอย่างนี้นะครับ รสชาติ ดีครับ เหมาะสำหรับ คุณ ผู้หญิงคุณนายที่คุณนายมากๆเลยนะ คือคุณนายธรรมดาก็กินอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้คือเรียกว่า <laughs> คือ เป็นเบียร์ประเภท Flander Red ที่ ตัวที่ top ที่สุดแล้ว ความแตกต่างจาก Rodenbach ธรรมดานะครับ Rodenbach ธรรมดาจะออกหวานกว่านี้ อันนี้ไม่หวานแล้วครับ อันนี้มันจะออก complexity แล้วก็ มีพวกกลิ่นแบบไม้ไม้โอ๊กโอ๊กอะไรมา ช่วยทดแทนส่วนนั้นนะครับ ก็เหมือนไวน์แดงที่เป็นชั้นดีขึ้นมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบเวอร์ชันธรรมดาเป็นเหมือนกิน ไวน์แบบสไตล์ wine cooler อันนี้มันก็เหมือนกินไวน์แดงที่ดีขึ้นมานะครับ ก็แนะนำให้ไปลองหากันดูครับ ถ้าเจอมันหาง่ายมากตัวมันใหญ่มาก นะครับ ถ้าเจอก็อย่าลืมหยิบติดไม้ติดมือมา เพื่อผมด้วยก็ดีครับ วันนี้ผมไปกินต่อแล้วครับ ขวดมันใหญ่ต้องหาเพื่อนช่วยนะครับ ครับ